เตือนใจนิด ละสะเกต ใจหน่อย ไม่ฟังได้บ่อย ฟังหน่อย เถิดนาเดี๋ยวจะยกสู่อันบุญลักหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะยกส่วนบุญ บิดา มารดาโอโอโลกโลกจะอา จงจดจำ และด้วยทางพระ ตรัสเทศสนาคุณบิดอนมารดา มีข้าทรงล้อมมีผู้ข้าเอาเหล่ากาท่านว่า ยังตามและจะมาเทียบทามนี้และไม่ถ้าเอาท่านละนิ่งใจยกนะภูเขา ทั้งใหญ่ทั้งกว้างเอามาขึ้นนะตราชัง ประโชดประชันละท่านว่ายัง ไม่ถึง ได้ครึ่งละละคุณท่านละองค์พระพลอยที่ยานทรงได้ตรัส บรรยายเจ้าจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังตลอดนับตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นกลายกว่าจะถึงวันนี้ จะถึงวันนี้ เป็น ที่มาไอ้นะพ่อแม่เลี้ยงได้ไม่บายหน้าเป็นตั้งแต่เป็น ทารกหนึ่งว่าตอกถึงฝากโยนความลำบากให้กับมาอันดาและแม่ต้องเอ็นกายอัง อย่างกายอย่างอย่างน้อยละน้อย สิบ กว่าวันตั้งแต่อยู่ ไฟฟืนมาเปลี่ยนไฟชุดและไม่ยอมลำบากเพราะบุตร ที่คลอดกลางบ้านนะไฟร้อนซุ้มลงนะสู่ทนนะกัดฟานคิดแล้วนะสงสารพ่อแม่นี่ก็ไรนะ อกนะของแม่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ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  ว่าอกละของแม่จะมีนะใครเหมือนลูกบางคนละตั้งครึ่งเดือนก็จะออกไปได้แม่ต้องพิงหน้าไฟเผา เพราะเราใช่ไหมนะอย่าลืมนะให้ได้คุณของมาอันดังนี่ท่านน้อมกล่อมเกลี้ยงเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อนถึงโลกนะจะอ่อนไม่เอื้อมละอายนะอุตสาห์ผมพัก ปกปัก รักษาชื่นหูชื่นตาพอรักโลกตัว รักโลกของตัวทูลหัวทูลกล่าวโอ้โอ้โอ้ เอเอ เอเอเอ เอ รักโลกของตัวทูลหัวทูลกล่าวอาบน้ำป้อนข้าววัน ละตามหน จะเหนื่อยจะยากลำบากนะลำบนนะพ่อแม่ไม่เคยบ่นนะกันเลยสักคำ ยิ่งโลกที่อ่อน โอ้โอ้ โอ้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  เย่เอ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  เอ ยิ่งโลกที่อ่อนไม่ได้ผ่อนนะได้พักอุ้มโลกไว้บนตากแต่เช้ายันค่ำขึ้นเธอว่างานไม่เป็นอ่านได้ทำเฝ้าโอพยายามคอยเลี้ยงโลกยาเอาโลกใส่เปลแม่ก็นั่ง เหตุไว้ภายในนะไม่ได้ห่วงนักห่วงน้องน้ำแม่นางหน้านิ้วทนหิวข้าวปลาแล้วพ่อก็นั่ง หน้านิ้วนะทนหิว ข้าวปลานะพ่อเจ้าโลกยา ไม่ยอมหลับนอนแต่เช้าจันสายพ่อแม่ไม่ได้รับรอในงามทรัพย์นะลูกหลับ เสียก่อนนะแม่นาง ไฟเปและกอมเท ให้นอนพ่อนาง ควายเปลกอมเฮ ให้นอนนั้นละร้องเป็นกลอน ตาก กะวางนี่ว่าชาชา พญาโห โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เยเอ เอ เอ เยเอ ว่าชาช้างนี่พญาหงปีกอ่อนล่อน ลง ในดงเจอบาเมื่อเห็นลูกแม่ เมื่อเห็นลูกพ่อ นั้นเพอไม่หลับแล้วแม่ก็ยกตามลับกับข้าวออกมา บางครั้งเพิ่มข้าวไม่ทันนะถึงท้องละได้ยินลูกร้องทิ้งชามมาหานะพอรักแสนรักอดอยากละไม่ว่า ทิ้งชามข้าวมารีบคว้าลูกยิ่งชายนี่เจ้าทายอาจอมแม่ยังเช็ดนะให้เจ้าพ่อก็เช็ดนะให้เจ้านะกำลังกินข้าวก็หาเกลียดไม่ถ่ายลดละเดี๋ยวลดละท่านก็อดนะใจไว้จะหาผู้ใดเหมือนบิดา มารดาเตือนจิตเตือนใจ ลูกเอ๋ยจดจำรอบสองไม่ลองสาม อย่าทำนิ่งเฉยให้โลกเดิมดามอย่าลืมคำ พังเพยครั้งแรกลูกเอ๋ยที่ได้เกิดมาบุญละคุณละพ่อแม่แน่นับ อนันต์ โอ้ย บุญคุณละพ่อแม่แน่นับนะอนันต์สด จะเสกสารคุณท่าน รักษาอาบน้ำผ่อนข้าวเลี้ยงเรารอดมาอันนี้ลูกรอดชีวาเพราะฝีมือใคร ถ้าจะนะคำนวณทบทวนกำหนดและเอาบัญชี มาจด กำหนดจำเอาไว้วันหนึ่ง สามครั้งดังคำกล่าวขายปีละ เท่าไรก็ให้เอาสามไปคูณผลลัพธ์ได้นั้นละหนึ่งพันเก้าสิบห้ากว่าจะต่อ ขึ้นมาเหมือนเราใครคูณละ บุญ คนละพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลูกๆจงเทิดทูน เพราะท่าน มีบุญคุณ มาขวางนะ ใครใคร เออเออเออ